เช้าชวนชมวันนี้ค่ะลูกหนูพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สวนลีลาภิรมย์นะคะ ซึ่งเป็นสวนลีลาวดี ปลูกต้นลีลาวดีไว้เป็น10 10 ร้อยๆต้นเลยทีเดียวนะคะ จะสวยงามแค่ไหนไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ลีลาวดีคือต้นไม้ที่มีท่วงท่าอันสวยงาม อ่อนช้อย ไม้นี้เดิมเรียกว่าลั่นทม เป็นไม้ยืนต้นในเขตร้อน ปัจจุบันมีมากกว่า 1,000 สายพันธุ์ทั่วโลกค่ะ ลีลาวดีได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ผู้คนในหลายอาชีพต่างให้ความสนใจ และหันมาปลูก ไม่ว่าจะปลูกเพราะชอบในความสวยงาม มีกลิ่นหอม หรือไม่ก็ปลูกเพื่อทำการตลาดค่ะ คุณอรุณคะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าแต่เดิมเนี่ยตั้งใจจะทำเป็นสวนลีลาภิรมย์หรือเปล่า
อ๋อไม่ได้ตั้งใจฮะอันนี้คือว่าเมื่อสักประมาณสัก10 กว่าปีก่อนเนี่ย ตอนนั้นผมมาซื้อที่ที่นี่นะฮะ
ค่ะ
ก็กะว่าอีกจะมาสร้างโรงงานสมัยนู้นตอนนี้พอดียังไม่ทันสร้างเนี่ยก็เลยเอามาปลูกบ้านปลูกต้นไม้ไว้ก่อนพอปลูกไปปลูกมานานเข้านานเข้ามันก็ ต้นไม้มันเริ่มเยอะขึ้นมาเรื่อยๆก็เลยเริ่มจากนั้นมาเลยฮะ
ทำไมถึงต้องเป็นลีลาวดีคะ
คือ มันเป็นไม้ที่ว่าให้ดอกเนี่ยอยู่ได้นานมากคือสักประมาณ ครึ่งปีกว่า นะฮะแล้วก็มันเป็นไม้ที่เลี้ยงง่าย ดูแลง่ายไม่จุกจิกอะไรเลย
ดอกลีลาวดีในสวนนี้มีทั้งหมด 7 สีตามสายพันธุ์ แต่ละดอกจะมีสี กลิ่น และลวดลายที่แตกต่างกันค่ะ เมื่อเดินเข้ามาด้านในนะคะ คุณอรุณก็ได้แนะนำต้นลีลาวดีที่แพงที่สุดในสวนให้ได้ชมด้วยค่ะ ถึงแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่ก็คือต้นลีลาวดีที่คุณอรุณบอกว่า มีมูลค่าถึงหลักแสนเลย
ครับ
ความพิเศษของเขาเป็นยังไงบ้างคะช่วยอธิบายหน่อยค่ะ
คือถ้าเรามองนะฮะ
ค่ะ
คือลำมันจะใหญ่ใหญ่มากพอสมควรนะแล้วก็กิ่งก้านมันจะแผ่ออกมานี่ ลักษณะอย่างเนี้ย คือกลมๆเป็นพุ่มขึ้นไปเลย
เป็นพุ่มใหญ่ๆขึ้นมาเลย หากใครอยากจะปลูกต้นลีลาวดีที่นี่เขามีจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ รวมถึงต้นกล้า หรือจะเลือกต้นที่โตแล้วก็ได้ ราคาไม่แพงค่ะ แต่สำหรับต้นที่แพงที่สุดนี้นะคะ คุณอรุณขอเก็บเอาไว้เองค่ะ คุณผู้ชมคะเป็นยังไงบ้างคะ บรรยากาศของสวนลีลาภิรมย์นี่ร่มรื่นมากเลยนะคะ คุณอรุณบอกลูกหนูค่ะว่าใจดีค่ะ เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมนะคะ ที่อยากจะเข้ามาท่องเที่ยวภายในสวนเนี่ยเข้ามาได้เลยนะคะ เดินทางมาได้ที่บางขุนเทียนชายทะเลนะคะ ซอยเทียนทะเล 26 นั่นเองค่ะเอาละค่ะนี่ก็คือทั้งหมดของช่วงเช้าชวนชมในวันนี้ ครั้งหน้ามีอะไรดีๆมาฝากอีกต้องคอยติดตามค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ